สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ เป็นวันที่ดีมากๆผมจะบอกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี
เหรอ
วันนี้เป็นวันดีทำหน้าตาให้มันยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อย
มึงเอาอะไรมาดี
ก็ต้องดีดิเป็นการเริ่มต้นทุกคน
ต้นอะไร
วันนี้ ผมมีไอเทมใหม่ๆ ของช่องเรามาครับ ยิ้มหน่อย อยากรู้ไหมว่าอะไรเพิ่มเติมของช่องเรา หันเลยหันเลย นี่ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มแย้มหน่อยเลยวันนี้เป็นวันดีเอ้ย
เอาอะไรมายิ้ม
เอาทุกคนนี่ครับเรือลำใหม่ของเรา ไง เฮ้ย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  เอาเร็วเฮ้ยเดี๋ยวโดนในนั่น นี่มา ตากล้องมาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ครับ มาดู มันจะเป็นอันนี้โอ้ยมีเพศ อันนี้จะเป็นช่องแบบว่าเอาไว้ขังปลาครับเป็นช่องไว้ขังปลาหนึ่ง และมีอีก นี่ครับนี่มีช่องหนึ่ง จะขังปลาก็ได้จะใส่อุปกรณ์ก็ได้ครับ นี่มี
เหี้ย
นี่มาดูใกล้ๆมีช่องหนึ่ง นี่ option นี้ช่องที่สามครับนี่ ช่องนี้เขาบอกว่าเอาไว้ใส่แบบ เก็บสมอเรือได้ครับช่องเนี้ย
ภูมิใจความสำเร็จ
ดูขนาดโอ้โหดูดิ ยาวกว้างขวางนั่งโอ้โหสบายนี่ครับ มีนี่ เป็นที่ แต่ว่าเราใช้แบตเตอรี่มาเสียบ คีบกับแบตเตอรี่มาแล้วก็จะมีไฟ
ไฟ มันจะดูดไหม
ไม่ดูด ที่สุดของความฝัน มันเป็นความฝันของผมตั้งแต่วัยเด็กครับ
ไม่ถามความฝันกูเลย
แต่เองไม่ชอบตกปลาหรือไง
ชอบทำนม
ชอบแกชอบ
ไม่ได้มักหลายขนาดนี้
FC ครับ
ยัง
ยกมือไหว้ก่อนสิขอก่อน
อ๋อ
ทุกคนครับ ตอนนี้ผม และแอนสิงห์เหน่อเราได้ลงทุนขนาดนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนช่วย
หมดตัวแล้ว
สนับสนุนพวกเราตลอดไปนะครับ เพราะว่าผมเบื่อเมียผมมากเลยมันบ่นมันไม่เข้าใจ
กูบอกกูเสียดายเงิน
มันคือการลงทุน ขอให้รวยๆเฮงๆปังปังปัง
แล้วกูถามหน่อยเถอะ มึงซื้อมามึงขับไปแล้วเหรอ
ผมจะบอกว่าซื้อมาเนี่ย ก็ชีวิตยังไม่เคยขับเรือ
ไอ้ควายทำเป็นเห้า
เอ้าขับไม่ได้มันก็หัดได้ไม่เห็นจะเป็นอะไรทุกอย่างมันหัดได้หมด
แล้ว ประคับเอ้ยเขาเรียกอะไรประคองยังไงเป็นเนี่ยใส่กี่ฟุตมึงก็ยังไม่รู้เรื่องแต่เรือมึงมาแล้ว แทนที่จะไปเรียนขับเรือก่อน
ไม่เห็นจะยากเลยขับไม่เป็นเราก็หัดดิของทุกอย่างไม่เป็นเราไม่หัดกันได้เมื่อก่อนผมถ่ายคลิปก็ไม่เป็นตัดคลิปก็ไม่เป็นทำไมทุกวันนี้ผมยังทำได้นะ เราต้องหัดและเรียนรู้ไป ทุกอย่างมันต้องหัดและเรียนรู้แอนคนเราไม่ได้เป็นตั้งแต่เกิด
หาท่า หาท่าเลยนะ
โธ่
เอาไปลงแม่น้ำไงนะ
และยังหาท่าลงแม่น้ำไม่ได้เลยแล้วไม่รู้จะจอดตรงไหนด้วยเนี่ยซื้อมาก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากัน แต่ยังไม่จบเท่านี้นี่เดี๋ยวจะให้ดู ทำหน้าตายิ้มแย้มหน่อยสิ มา
เหี้ยแตกแล้วกู ไอ้เต้า เหี้ย
นั่งอยู่นะนี่มา จริงๆแล้วอ่ะเรือลำเนี้ยเขาแถมเครื่องมาให้ด้วยครับ นี่ มีเครื่อง หางยาว เป็นเครื่องของ Honda ครับ 6.6 หรือ 6 อะไรแรงนะครับเนี่ยมาพร้อมกับเรือไฟเบอร์10 ฟุตนะครับ จะไปหาได้ที่ไหนคุ้มขนาดนี้ผมถามหน่อยจะไปหาได้ที่ไหน โอ้ พร้อมวิ่ง ฝากช่องสิงห์เหน่อด้วยนะครับสนับสนุนเราด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าคลิปแรกคอนเทนต์แรกกับเรือลำนี้มันจะเป็นอะไร
คลิปนี้ไม่มีบท
เป็นหน้ามั่นใจไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ